ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ มาพบกันอีกแล้ว นะครับในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ไม่การเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยในหน้า 158 นะครับ ข้อที่ 2 เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะครับ เป็นการสลับที่ของการคูณนะครับ3คูณ2เท่ากับ2คูณ3ครับ ข้อ 2 ครับ5คูณ4เท่ากับ4คูณ5นะครับ ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5ทำเองครับ ฝึกมานะครับไม่ยาก ข้อ 3 ใหญ่ครับ จากประโยคสัญลักษณ์การคูณ วงรอบจุดแสดงความหมายของการคูณมาดูตัวอย่างครับ แสดงตัวอย่างก่อน2คูณ3เท่ากับ6 2คูณ3เท่ากับ6อย่างไรอันนี้ต้องใช้ตัวชี้แล้วนะครับ ขออนุญาตตัวชี้นิดนึงนะครับ เป็นสีฟ้าเนาะ2คูณ3เท่ากับ6เขาให้วงรอบจุดแสดงความหมายของการคูณข้อละ2 2อย่างนะครับ2คูณ3นะครับ2คือด้านนี้ครับ คูณ3คือด้านนี้ครับ แนว ตั้งกับแนวนอนนะครับหรือ2คูณด้านนี้ครับ3คูณด้านนี้เห็นไหมครับ จะเท่ากับ6บล็อกนะครับเป็นจุดอื่นก็ได้นะครับแต่เป็นลักษณะนี้นะ โอเคครับ มาดูตัวอย่างข้อที่1ครับ5คูณ4เท่ากับ20นะครับ5คูณ4นะครับ อันนี้ฝั่งนี้5นะครับดูกรอบนี้ก่อนฝั่งนี้4นะครับดูฝั่งนี้4ฝั่งนี้5เห็นไหมครับในกรอบ แต่ละด้านจะเป็นตัวเลขที่ครูกำหนดไว้นักเรียนสามารถขยับได้นะครับแต่รูปทรงรูปร่างกรอบจะต้องเป็นลักษณะเดียวกับคุณครูนะครับในข้อที่นักเรียนต้องทำคือข้อ2กับข้อ3นะครับ3คูณ5เท่ากับ15และ7คูณ2เท่ากับ14นะครับลองฝึกทำดูนะครับ มาดูหน้า159ครับ 5.3 1และ0เท่ากับการคูณ อันนี้คือที่ครูบอกไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับ ข้อ1ครับ1คูณ2เท่ากับ2นะ1คูณ2ก็เท่ากับ2คูณ1นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับตัวมันเองนะครับไม่นับเลข1นะครับ2ข้อ2ครับ3คูณ0เท่ากับ0นะครับ3คูณอะไรโทษทีครับเลขอะไรก็แล้วแต่คูณ0จะเท่ากับ0ทันทีนะครับ เลขอะไรมาคูณกับ1หรือ1ไปคูณก็เท่ากับตัวของเขาเองนะครับเช่น1คูณ10ก็เท่ากับ10หรือ10คูณ1ก็เท่ากับ10นะครับ โอเคครับส่วนข้อที่เหลือที่ปิดไว้อันนี้คือการบ้านนักเรียนนะครับลองฝึกทำหน้า158และ159นะครับสำหรับวันนี้ครูบอลฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ